มาแล้วเหรอเจ๊เตียน
เฮ้ย อะไร ของเล่นใหม่เหรอ
อ้าย
อยากโชว์โง่หรือไงอ่ะ
เจ๊เตียนพูดจริงๆนะฉันคิดว่าเธอน่ะมีเมตตาฉันตัดสินใจแล้วจะย้ายไปอยู่ที่บาร์
ทำไมอ่ะ
จอมยุทธบอดนะสิเขาทำตัวโลภเหมือนผีดูดเลือด เขาช่วยเจ้าจระเข้ยักษ์มาเล่นงานฉัน เฮ้ยที่แท้เธอก็ร่วมมือกับเขาอ่ะเนี่ย
ดูก่อนสิ
ไม่ดูถึงตายฉันก็ไม่รับรู้
ฉันมีจรรยาบรรณใบนี้ไม่ใช่คำสั่งศาล
เฮ้ยจะไม่ดู โอ้ยเลขศูนย์เยอะจัง เจ๊เตียนติดหนี้เยอะจังนะลำบากยังไงก็บอกฉันสิ
ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นนาย
ไม่เอานะจะเป็นฉันได้ยังไง
ที่นายขับรถอหลงไปชนเจ้าจระเข้ยักษ์ รถไม่ต้องซ่อมเหรอซ่อมรถก็ต้องใช้เงินสิ
เจ๊เตียน ฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นฉันว่าเรื่องนี้ถ้าไปลืมๆกันได้ไหม
ใช่นายไม่มีเงินคนโลภที่นายว่าเขาช่วยใช้หนี้ให้นาย
<laughs> เขาดีขนาดนั้นเชียวเหรอ
นายโกรธจอมยุทธบอดที่ช่วยจระเข้ยักษ์ออกคำสั่งศาลเงินที่เขาได้มายังไม่พอชดใช้แทนนายเลย
เขาก็ไม่ต้องช่วยสิฉันไม่ไปขอร้องไปอ้อนวอนให้เขาช่วยสักหน่อยนี่ฉันไม่ต้องการเงินของคนบ้านะแม้แต่เหรียญเดียว
นายนี่มันโง่เง่าสิ้นดีเลยนายอยู่กับจอมยุทธบอดมาตั้งนานแต่นายมันไม่รู้จักนิสัยเขาเลยสักนิดเดียว
ฉันรู้จักเขายิ่งกว่าเขารู้จักตัวเองเขาน่ะโลภมากเป็นผีดูดเลือด
ใช่แล้วนิสัยเขาโลภเขาเป็นคนที่งกเงิน
คนอย่างเขาน่ะ
จอมยุทธบอดน่ะเขารู้ว่านายเกลียดเจ้าจระเข้ยักษ์มากรู้ว่านายขับรถชนเขาแล้วจะสบายใจรู้อีกว่าถ้านายต้องชดใช้ให้ใต้เต๋อเหยินนายยิ่งไม่พอใจเจ้าจระเข้ยักษ์ใต้เต๋อเหยินก็จะหาทนายอื่นมาออกคำสั่งศาลห้ามนายอยู่ดีเห็นชัดว่าจอมยุทธบอดทำแบบนี้เพื่อช่วยนายหาเงินชดใช้ให้เขาโง่ไม่เลิก
หายใจเข้าออกก็เป็นเงิน ใครจะรู้เหรอเขาไม่พูดฉันจะรู้ได้ยังไง
นี่นักสืบตกยากต่อไปให้ใส่ชุดนี้ออกจากบ้านนะเหมาะกับนายดีแล้วก็ไม่